คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและทีมค่ะนำทรัพย์สินที่ตรวจพบในบ้านพักของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกรวม สิบห้า แห่งมาแสดงต่อผู้สื่อข่าวนะคะซึ่งพบว่ามีจำนวนมากค่ะซุกซ่อนไว้ตามที่ต่างๆของบ้านรวมมูลค่าแล้วประมาณ สองพัน ล้านบาททีมแถลงระบุค่ะว่าทรัพย์สินเหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นยังมีบางส่วนที่ยังไม่สามารถเปิดเปิดเผยได้นะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างการขยายผลการสืบสวนค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอ้างถึงการดำเนินคดีว่าจากข้อร้องเรียนของประชาชนเมื่อตรวจสอบพบว่ามีมูลจึงมีคำสั่งย้ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และคนสนิทออกจากหน่วยรับผิดชอบและเข้าตรวจค้นสถานที่ สิบห้า แห่งที่เกี่ยวข้อง
บุคคลทั้งหมดเนี่ยใครได้แอบอ้าง หรือกล่าวอ้าง นำไปสู่การ แสวงหาผลประโยชน์ในทุกรูปแบบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งโยกย้าย บ่อนการพนัน นะครับ น้ำมันเถื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นการแอบอ้างกล่าวอ้างครับ
ภาพที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกล่าวหาว่าเป็นเครือข่ายระบุถึงพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ว่าเป็นปลายทางเส้นทางทรัพย์สินจากการเรียกรับสินบนซึ่งแอบอ้างถึงสถาบันชั้นสูง มีพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์อยู่ในลำดับรองลงมาเพื่อเป็นคนกลางรวบรวมทรัพย์สินและคนอื่นๆเป็นผู้เก็บรวบรวมก่อนส่งมอบต่อเป็นทอดๆพลเรือนบางคนทำหน้าที่นอมินีถือครองทรัพย์สิน
จะเห็นได้ว่านะการทำงานเป็นแก๊งชาร์จนะว่ามีพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์นะเป็นเป็น center นะเป็นคนคอยมอนิเตอร์สั่งการนะฮะ <coughs> การแสวงประโยชน์ต่างๆก็จะมี ผู้สำคัญที่เกี่ยวข้องก็จะมี พันเอกอัครวุฒิและพลตำรวจตรีโกวิท
พันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามระบุว่าการตรวจค้นบ้านพักและสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้อง
พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายพันธ์พร้อมกับพวกนะฮะ ซึ่งสี่ถนนแจ้งวัฒนะปากแดด จังหวัดนนทบุรีนะวันที่ ยี่สิบหกทับหนึ่งนะ
กับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์สิบเอ็ดแห่ง
ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและ
บ้านของพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์หนึ่งแห่งพันตำรวจเอกอัครวุฒิลิมรัตน์หนึ่งแห่ง
ปรากฏตาม
และของผู้ร่วมขบวนการอีกสองแห่ง
วิดีทัศน์ที่ได้นำเสนอ คือในส่วนของ
พบทรัพย์สินจำนวนมาก
โทพงษ์พัฒน์นะซึ่งมีห้อง
เช่นเงินสดในตู้เซฟ
นะ เหล็กมาขนาดไหนมีที่มาอย่างไรนะเป็นของแผ่นดิน
วัตถุโบราณ พระพุทธรูป สแตมทองคำ
นะนี่คืองาช้างนะซึ่งมีมูลค่ามหาศาลนี่คือ
งาช้างเครื่องเพชร ซึ่งส่วนใหญ่
ลักษณะของวัตถุโบราณนะครับตู้เซฟ
อำพรางไว้ในบริเวณบ้านที่ทำไว้โดยเฉพาะ
การปิดบังอำพราง
เช่นใต้ดิน
ในตู้เซฟตรงนี้ใช้อุปกรณ์บางอย่างในการที่จะนะทรัพย์สินในข้างในมีมูลค่า
ในกำแพงและบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ซุกซ่อนเป็นอย่างดีนะฮะจะเห็นได้ว่าตู้เซฟ ในลักษณะนี้มีการฝังดินนะมีการปิดบังอำพราง ในตู้เซฟตรงนี้ ไว้ที่บ้านนะฮะที่บริเวณปากเกร็ดนะเป็นบ้านลักษณะเหมือนบ้านที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จอันนี้เรียกพฤติกรรมในการที่พรางพรางไม่ให้เห็นว่าจุดนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างในการที่จะนะเเปิดให้เห็นถึงทรัพย์สินต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ ที่เก็บไว้ในตู้นิรภัยเห็นไหมครับมีความหนาขนาดนี้นะฮะทรัพย์สินในข้างในมีมูลค่ามากมายมหาศาลครับ นี่คือตู้เซฟอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นตู้นิรภัยมีห้องนะเหล็กขังไว้อย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สิน
พลตำรวจตรีวิสูตร ฉัตรชัยเดชผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกยืนยันกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกอัครวุฒิ หลิมรัตน์อดีตผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามว่าเป็นการฆ่าตัวตายไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอาญาและไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าการดำเนินคดีนี้ไม่ใช่การสร้างภาพหรือยัดเยียดข้อกล่าวหา ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหา นอกจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำว่าคดีนี้ละเอียดอ่อนอาจมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่สามารถตอบคำถามของผู้สื่อข่าวได้นอกจากนั้นยังมีข้อมูลและทรัพย์สินอีกบางส่วนที่ไม่ได้นำมาแสดงเพราะเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผล